โอ้หอมไหม
เอาไหม
น่ากินไหม
หอมมาก หอมมากเลยตอนนี้เขาใส่อะไรลงไป
อันนี้เขาใส่เรียกว่าเออเนยเทียมใช่ไหมคะ
อืม ครับลุงยิ่งก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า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 
เออ
<laughs> วันนี้เรามากินโรตี
เนาะ
อืมเจ้าดัง
โรตีเจ้าดังในแม่จันเชียงราย
เจ้าดังได้ไหมจัน
นี่เดี๋ยวดูลุงคุณลุงทำกันดีกว่า
เนาะ
เอาแบบไหน
แม่จันเชียงราย
<laughs>
ของเราธรรมดาใช่ป่ะ
ธรรมดา
ไม่ใส่ไข่
โน้ตอ่ะ โน้ตไม่เอาของแม่หนึ่ง
แม่จันเชียงราย
สามอัน
ของแม่เอาไม่ใส่ไข่สองอันกินคืนนี้อันนึงแล้วก็พรุ่งนี้อันนึง
อ่าเป็นสี่
ของย่าด้วยอันนึง
นี่ฮะ
นี่โรตีกระเด็นหลบมาเดี๋ยวกระเด็น
แม่อะไรกันมาน่ะ
จะไปเอวน้อยโควิดจะไปเอวไหน
เนาะ เออน่ะเนาะเออเดี๋ยวกันนะ
ยิ่ง
ถ้ายิ่งก็ก็ไปนอนแม่ขจานสักสองคืนนี่อ่ะ
โรตีที่เชียงราย
เออ
เออ
ขนมนี้ยังครับ
เออมีห้องนะ
โรตีใบเตยนี่
แหละโอ้แปลกๆแล้วแล้วเนาะ
ร้านนี้อร่อยนะอยู่ที่อำเภอแม่จัน
แล้วแรก เชียงใหม่ก่อนไง
จังหวัดเชียงราย
เอ อพี่น็อตชอบกินใช่ไหม
เออ
โรตีของคุณลุงใช่ไหม
ล้ำลำ ใช่ค่ะอันเนี้ยอันเนี้ยล้ำขนาด
อืม ลำขนาดเลยใช่ไหม
โควิดเลยโควิดเลยเนาะครับ
โรตี
ร้านไหนก็ซื้อร้าน
นี่ชื่อร้านอะไร
แต่เข้ายิ้มเราแบบเอาอ่ะเอาฮะเออ
ลุงยิ่งเจ้าเก่าสาขาสองนี่
เออวันนี้เอาไข่สองแกนเนาะ
เออ อ๋อแม่ก็
เอาเออกี่อันนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำโรตีดีกว่า
ครับ
ด้วยดูด้วย
เจ้า
<laughs>
ว้า
นี่ ใส่นมเยอะๆ
เออ
เขาว่ากันว่าใส่นมเยอะๆมันอร่อย
จ้า
<laughs>
รถไม่ต้องไปใกล้กระทะเลย
กระเด็นนะ
โอ้ยหนูไม่เชื่อ
เออก็ดูลุงเขาทำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าบัง
ตีทำไมล่ะ
<laughs>
ไม่เขีย
ฮะ อืม
ป๊าป๊ากินตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย
ขายมากี่ปีแล้วคะโอ้ตั้งแต่ป้าเด็กๆนี่กี่
เออ
ประมาณ
ปีแล้วเนี่ย
สามสิบสี่อ่ะ
โอ
เออ
เออเกี่ยวสามสี่ปี้อ่ะ
เออ
แล้วสาขาแรกอยู่ที่ไหนอะคะ
นี่แหละ
แต่ตอนแรกอันนี้แต่ตอนนั้นลูกสาวอยู่ขายหน้าการศิลาพร
อ๋
เออ
เพราะ
อ
ตอนนั้นลูกสาวได้ทำงานเดียวเนาะ
เออ
ก็เลยอยู่หน้าการศิลาพรนี่ก็เลย
โอ้
อ่า
น่ากินไหม
ว้าว
มาขี่หลังอะไรล่ะเจนอตก็ไม่ขี่
<laughs> นู่นเอาเก้าอี้มาให้นดยืนดูนดมองไม่เห็น
อ๋อได้เลยเจ้าได้เลย
เอาเลย
<laughs>
เจ้าของเนาะ
หอมหอม
นี่เจ้าของธรรมชาตินะนี่นะ
อ๋อไหมเนี่ยหนูมาดูวิธีการ
เออ
ของธรรมชาตินะ
ทำเองเลยเห็นป่ะ
ใช่ใช่ทำมาจะได้ปอมันได้ปอมัน
เออเนาะ เนาะเออเนี่ยเนาะมันต้องได้รัดเนาะ
ครับ
เออ
<laughs>
ครับ เจ็ดอันเนาะเนาะ
โอ้มี
โอ้
เอาครับเดี๋ยวเอาเนาะเนาะ
ลูกค้ามาเลยเห็นไหม
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
เรามาช่วยเรียกลูกค้า
เออเอาละเนาะ
<laughs> โอ้ มากันเต็มเลย
ใส่ใส่
<laughs>
ไอ้สอนลำหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวรอกันเนาะ
รอสักครู่นะเจ้า <chuckles>
ถ้ามันสิบกว่า อันเนี่ย สิบกว่าอันเมื่อกี้ลูกเขยมาช่วยอย่างกี้เออพอดีลูกสาวมาเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกสาวลูกเชียงใหม่มาอ่ะ ลูกสาวลูกสาวตีมา
อ่า
ลูกเขยมาช่วยมัน
ขายทุกวันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เจ้าขายทุกวันเลย
โอ้
ขา
งั้นมาทุกวันเลยดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อยู่นี่เลยไหม
เออ
ไม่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 
<chuckles>
อ๋อหอมไหม
เอาไหม
น่ากินไหม
หอมมาก หอมมากเลยตอนนี้เขาใส่อะไรลงไป
อันนี้เขาใส่เรียกว่าเออเนยเทียมใช่ไหมคะ
อ๋อนี่เนยเทียมจ้ะเนยเทียมมันจะ
เนยเทียม
ไม่เหมือนบางที่แถวบ้านเรานะ
เค็ม มันจะเค็มหน่อย
อ่า
บางเขาจะทำอีกสูตรหนึ่ง
อ่า
อ๋อแหละ
อ่อนหน่อย
เอ อ
ก็ดีแล้ว
<chuckles>
ร้านหน่อยป๊าป๊ากิน
แขกเนาะ
อืม
ตั้งแต่ตอนเด็ก
แต่ผมว่ามันเรียกเออ
อ๋อ
กี่ล้าน ไปถึงกี่ล้าน
ไม่ขี่หลังแล้วขี่นี่แหละ
นี่ไงเก้าอี้ขาวไงป๊าหยิบมาให้นดยืนดู
นี่ไง โอ้มันจะ ลีลา
แล้วกลับกันได้อ่ะ
วันผูกก็จะปิ้งแล้วครับ
ขอโทษนะ
เออมาได้เมื่อกี่วันอ่ะโอ้
เออ
บางโรงงานเขายังหยุดกันซ้ำอืมฮะเขาเลื่อนให้ไปหยุดวันอื่นแทน
นี่ อ๋อ อยู่กันแต่น่ะเนาะ
เขาสนแล้วเขาลึกเขาขึ้นตั้งไหนอะบ้านนี่ไง
โอ้ได้เนาะโอ้ได้นะถ้า
อืม
หอมหอม
หอมหอม <chuckles>
คนเฒ่าก็ก้องหาละอ่อนนี่กะเออ
ขอโทษนะเออได้เนาะ
<laughs>
เออ
หอมน่ากินมาก
ไป อืมนี่
ไม่ได้เห็นของจริงไม่รู้นะ
รู้ยิ่งมีหลานสักคนเดียว
อ่าเดี๋ยวก็มีอ่ะ <laughs>
เออ มีคนเดียวฮะ ผู้ที่ทำนี้ให้ขนาดนี้กันเนาะ
อ่าเนาะครับมันโห
ใส่นม
ลูก
โหใครใคร
ใส่นม
ลูกสามห้าละลูกสาว
นั่นนะกะโอ้โหเดี๋ยวใครจะวันใคร
เออ
อืมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นะเออ
ลูกสาวสามห้าลูกเขยสามสิบเจ็ดล่ะ
น่ะ
ถ้ามีลูกกับขนาดนี้กันเนาะ
ขนาดน่ะประมาณเนี้ยครับ
เออ
เดี๋ยวถึงไว้มันจะมีมันต้องมีอ่ะ
เนอเนาะ อะไร
ใส่นมแล้วเห็นปะ
น่ากินมาก
ของเราไม่ได้ใส่ใส่ไข่เนาะ
กินมาก
น้ำตาลใส่เหรอ
ใส่กะ
ใส่ค่ะ
อ๋อใส่ละ
เอาตามสูตรเลยอืม
สูตรของลุงเลยค่ะ
เอาตามสูตรลุงยิ่งเลยเออ อร่อย เนี่ยกรอบกรอบหวานหวาน
โอ้พับแล้ว
เออเอาเข้าเรียนปุ่นเหรอ
ครับอยู่กรุงเทพหมดแหละ
โอ้ดู
แน่เดี๋ยวดีดีไก่กรุงเทพก็จะปิ้งมาอยู่บ้านเขาเนี่ย
เออได้เนาะ
ครับ
มันแน่นอนแน่
เออมาแน่มานอนแล้วมาเดียว
มา
ไขตะกอนไขฮู้จักโควิดเนาะเออ
เออนะ
อยู่ๆก็มาเออ
เนาะ มันตลกอ่ะ อยู่กับมีโควิดนะสื่อเนาะ
เออ
มองไหนเลยอยู่เนี่ย
วุ่นวายกันไปหมดเลย
เอาเดี๋ยวห้ามนะใจเย็น
<chuckles>
ยี่สิบห้าอัน โดน
อาจ้า
เสร็จแล้ว
เจ้า
โอเค
เจ้า
ค่ะให้ขายดีๆนะคะ
จ้าได้โชคดีนะ
คร
เออเดี๋ยวั
บ
<chuckles>
เดี๋ยวกี่เดือนนี้เดี๋ยวมาพระลุง
ไป
อ่า <laughs> สวัสดี
<chuckles> ไปสวัสดีค่ะ
เจ้าเจ้า
นี่ค่ะเพื่อนโรตีลุงยิ่ง หอมมากมาเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยค่ะมาแกะกัน
แกะเป็นปะเนี่ย <chuckles>
เป็
นั่นแหละฉีกโรตีเขาฉีกอย่างนั้นเออโอเค
โอ้
สวัสดี
ไหน
อื
อ่า
ม ไม่
อันน่าโอเคเป็นโรตีใบเตยด้วยนะ
อืม ใช่ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ
อ่า ชิมเลย อันนี้เราเอารสธรรมดามาไม่ได้ใส่ไข่เนาะเราไม่ชอบกินแบบไข่
สาม ใช่ค่ะ มาเดี๋ยวมาชิมกันหนึ่งสองสาม อืม
ขอกินน้ำ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะให้นดชิมหน่อยให้นดชิมหน่อย
กรอบ อืม
จะได้ไปแย่งกินเอา
<laughs> ไม่ยอมสั่งของตัวเองค่ะจะแย่งเขากิน
ไม่เอา
ให้ให้ เนี่ยไม่สั่งเองด้วยไม่ได้
อ้าว นั่น
กินของแม่ดีกว่า
นั่น นั่นทำไมอย่างนี้อ่ะ
ก็อยาก
แม่ค่ะเอาชิ้นนี้
ไปไปทำไมไม่จ่ายของตัวเองอะลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็กินไปสิเดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อให้
แกะได้อ่ะแกะให้น้องใหม่
ถือ
เดี๋ยวป๊าไปซื้อให้อีก
อืม
ได้
อร่อย
อืม
ลุงคะขายแค่ตอนกลางคืนเหรอคะ
ค่ะ หนูกินไปเลยลูกเดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อเพิ่มให้
อ่ะแกะให้น้องใหม่เอาของแม่ให้น้องไป ต้องกินหมดอันด้วยนะ
นี้นะ ต้องกินให้หมดเอ๊ะแอบกินเหรอ
แล้วพี่น็อตพี่น็อตก็แกะเอาของกินอันใหม่ไปเลยอันนี้ให้น้องไป
แม่แม่แม่
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่
เอาไปเลย
ไม่เอาไป
<laughs> อ่ะถือให้เขาถ้างั้น
น้ำลายนะน้ำลายนะ
เอาน้ำลาย
ก้า
น้ำลาย
อ่ะหนูก็แกะให้น้องใหม่แกะให้น้องหน่อย
ขี้โกง อ่ะถือ
ไปเลย
อร่อยจนทะเลาะกันเลยเนี่ยอร่อยจนแย่งกัน กันเลยเหรอฮะ
มันช่วยไม่ได้น้องแบบมีคนมาแย่ง
ไม่เป็นไรเอาก็ของแม่มีสองอันไง พี่น็อตก็แกะให้น้องหน่อย
จริงด้วย ยี่ ไม่แกะให้เลย
อ่ะ
เชิญค่ะ
อาป้า เชิญค่ะ
ไหนรีวิวเป็นยังไงบ้างอ่ะลองชิม
รสชาติมันก็เหมือนกัน
<laughs> รสชาติมันก็เหมือนกัน
แล้วมันเป็นรสไงอ่ะ
และอร่อยปะล่ะ
อร่อย
ไม่อร่อยแต่ไปแย่งเขาไง
ป้าแดงมันจะไปเหมาแล้ว
เออ
อย่างนี้เรียกว่าอร่อยหรือเปล่าล่ะไม่อร่อยแต่แย่งเขาเนี่ย
ไปแล้ว
นะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะลุงยิ่งขายเฉพาะตอนกลางคืนเนาะ อ่าก็อยู่แถวหน้าวัดกาสานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ให้เพื่อนๆลองมาชิมกันดูนะจะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ได้มาชิมนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงแม่จันหรอกค่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคลิปนี้สนุกไหมคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Not and Not สายวันนะ Family ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมมากินของลุงยิ่งนะอร่อยมากๆเลย
อืม
เนี่ยวันนี้พี่โกง
สวัสดี
ไม่อร่อยจนแต่แย่ง